วันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ดังฝัน
คัดโอเค เดี๋ยวเราจะ
นี่คุณน้องลูกโซ่ของดิฉันนะไม่ใช่ตัวประกอบนะคะแล้วฉากเมื่อกี้ให้พูดได้หรอกแค่นิดเดียวเนี่ยถ้าไม่เขียนเพิ่มให้ดิฉันนะคะดิฉันขอถอนตัวค่ะ
โอ้โหพี่ๆครับใจเย็นก่อนนะคือผมรับประกันเลยนะครับว่าถ้าละครเรื่องนี้ออกอากาศไปน้องลูกโซ่นี่ดังระเบิดแน่นอนครับ ไอ้สว่างนี่ นี่พี่สั่งแล้วใช่ไหมบอกว่าให้โทรไปคุยกับคนเขียนบทบอกให้เขียนเพิ่มบทให้น้องลูกโซ่เนี่ยทำไมไม่ทำวะ ฮะ
ผู้กำกับไม่ได้บอกผมนะครับ
ไอ้บ้าบอกไปแล้ว WhatsApp ไปสั่งเมื่อคืนวันซืนไง
เฮ้อผมไม่ได้เล่น WhatsApp ครับ
ไอ้นี่เถียงคำไม่ตกฟูก
ฟากครับ
โอ้โหพี่ดูมันดิมันบื้อ เฮ้ย
เออขอโทษครับ
โอ้
โอ๊ย ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนอย่างนี้นะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ได้เป็นเพราะอากาศ แต่เป็นเพราะว่าพี่อยู่ใกล้น้องเนตร
เพอเจอ ในละครก็น้ำเน่าพอแล้ว ชีวิตจริงยังจะน้ำเน่าอีกเหรอ
น้องเนตรครับคือบทเมื่อกี้
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
เดี๋ยวไปบอกต่อก็ให้พร้อมเรียบร้อย เล่นเลยไปสิ
บอกกับใจวันสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
คอมเมนต์
ฉากสองฉากสอง
ทีเดียวเลย รันฟรูเลย อะไรนะคะ
ฉากสองนี่อยู่ในฉาก
ของเราป่ะ
อยู่ค่ะอยู่ข้างหลัง ไฟเปิด
สี่สามสองหนึ่งครับ ต้องนับห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไม่ต้อง ไปเปิดก็เล่นเลย
ไฟเปิด
วันนี้เหลือกี่ฉากอะป้าจะเสร็จทันเย็นไหมเนี่ย
โอ้โหใจเย็นๆนะครับคุณลูกโซ่
ผมมีนัดหญิงต่อ
น้องวางขา
ครับ
ยังเหลืออีกกี่ฉากเยอะไหมคะ
อ๋อ
เด้
คือว่า
เดี๋ยวน้องลูกโซ่จะต้องรีบไปนะคะให้มันไวๆหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับมัน
เอ้ยไอ้หวางนี่มันอยู่นี่เองเหรอ ก็บอกให้ไปเอาโฟมรีเฟกมาจะได้มาช่วยเรื่องแสงตกลงหาเจอปะเนี่ย
กำลังหาอยู่ครับ
กำลังหาไอ้บ้า
โอ๊ยตายละทำงานกันเนิ่นนานขนาดนี้แล้วมันจะเสร็จเมื่อไหร่ล่ะคะ
คือ จะทำยังไงวะเนี่ยโฟมไม่มีแสงก็ไม่พอ วางมานี่ดิ
ครับ
เร็ว เปิดหน้าผากสิ
เอ่อทำไม
เปิดหน้าผากสิลองดูเปิด
อ๋อครับครับครับ
โอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บปิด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  โอ้ยไม่ได้มันสว่างเกินไปกล้องมันรับแสงไม่ได้ทีหลังเอาแค่ยิงฟันพอนะลองนี่ลองนี่ยิงฟันนี่ เออโอ้โห
อะไรเนี่ย ป้าดูดิผมแสบตาหมดแล้วเนี่ย
แสงมันคงจะมี ยู วี
แสง ยู วี น่าจะสูงเนี่ยต้องมีผลกระทบต่อผิวผมแน่ๆเลย เดี๋ยวรับงานพรีเซนเตอร์ไม่ได้จะทำยังไง
โอ้ยใจเย็นๆค่ะ
เฮ้ยผมไปพักแล้ว
ไป
ร้อน
ไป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 ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะหลบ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 หลีกหลีกหลีก
วางอันนี้อันนี้โอเคเดี๋ยวซ้อมแทนไอ้พระเอกเทวดานั้นไปก่อนก็แล้วกันนะอ่ะนักแสดงนักแสดงสมทบเข้ามาเตรียมพร้อมเลย
ไฟเปิดค่ะ
โอ๊ย เจ็บขา
เป็นไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้พี่ สะดุดรักนะครับ น้องเนตรนี่เป็นญาติกับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่น่าล่ะถึงไม่มีเยื่อใยพี่บ้างเลย
จีบเสร็จยัง ถามหน่อยเป็นคนแถวไหนเนี่ย
พี่เกิดที่นี่ครับแต่โตที่ลอสแอนเจลิส
มันโตช่วงไหนของลอสแองเจลิสวะ สำเนียงกำแพงเพชรเชียว
ครูกองไปหาครูเงาะค่ะ
น้องน้ำแข็งครับ เปลี่ยนที่นั่งได้ไหมครับ
น้ำแข็งกำลังทำสมาธิอยู่ค่ะจะให้ย้ายไปนั่งไหนหรอคะ
ก็มานั่งในใจผมไงครับ
พุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทโธ
เฮ้ยพึ่ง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 
ไหนคะไหนคะพึ่งระวังตัวด้วยนะคะ
พึ่งจะรู้ว่ารักนะครับ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฮัลโหล เฮ้ย ไปรอเขาที่สยามกันแด้ เฮ้ยตัวเองตัวเองซื้อชานมไข่มุกให้เขาด้วย เอา jelly ball สีแดงกับสีเขียวนะ
ไม่รุ่นว่า
เฮ้ยขอบคุณมากเฮ้ยจริงดิ ได้ได้เจอกันนะ
น้องสาวจ๊ะ เสียงหวานขนาดเนี้ย หน้าก็คงจะหวาน เหี่ยวมาเชียว
นี่ทางนี้ไหมคะตึงทุกส่วนค่ะ
ไฟเฟดทางนี้ไฟเฟดที่เหมียวค่ะ ไอ้ไฟเฟดขึ้นที่เหมียวค่ะ
พยักหน้าแบบโกรธๆ <coughs> พยักหน้าแบบลังเล ขอโทษค่ะ คือเหมียวไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
พี่ลูกโซ่ คือ เหมียวปลื้มพี่ลูกโซ่มานานแล้วอะค่ะ ยิ่งพอได้ทำงานร่วมกัน ยิ่งทำให้เหมียวรู้ว่าพี่ลูกโซ่เป็นคนที่ น่ารักอะ เหมียวขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้สิครับ ทำไมพี่ไม่คุ้นหน้าผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบน้องเลยล่ะคะ
พี่ลูกโซ่จะมาคุ้นหน้าเหมียวได้ยังไงล่ะคะ เหมียวก็เป็นแค่ ตัวประกอบ ส่วนพี่ลูกโซ่ก็เป็นดาราชื่อดัง
แต่ตอนนี้ น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้ว รู้ไหมคะ ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า วันและคืนที่เคยต้องเงียบเหงาวันคืนที่ฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบไป เปลี่ยนเป็นคนละคนนะ เปลี่ยนใจไปทั้งใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆให้ออกมาจากข้างในเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าคิดถึงทุกวันนะจ๊ะ ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอเฮ้อมั้ง จะบอกว่ารักเธอจริงๆนะจะบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าคิดถึงทุกวันนะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ ว่ารักเธอ เธอบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวัน ก็ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ รักเธอฉันรักเธอ มั้ง น้องเหมียว น้องเหมียวรู้ไหม พี่สามารถทำให้ฝันของน้องเหมียวกลายเป็นจริงได้นะ แต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับพี่นิดหน่อย น้องเหมียวสนใจไหมคะ
ฉากห้า
ไปกันเถอะค่ะ
น้องลูกโซ่ ลูกโซ่ของป้า
อ้าวนี่คุณลูกโซ่ไปด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ คุณน้ำแข็งทำให้ผมคิดได้ว่าที่ผ่านมาผมมัวแต่หลงอยู่ในสิ่งที่มันไม่เที่ยง ผมรู้แล้วมันคือทุกขัง อนิจจังอนัตตาอัตหิอัตโนนาโถ พุทโธ สังโฆนะโมพุทธาสา
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ฟังเขาร้องเพลงแค่เพลงเดียวนี่เปลี่ยนความคิดทั้งชีวิตเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
หมายความว่าคุณลูกโซ่จะละทิ้งวงการนี้ไปแล้วเหรอคะ
พ่อแจ๋วครับผมขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วละครของผมนะครับแล้วมันจะถ่ายต่อยังไงนะครับใครจะเล่นแทนอย่างนี้ก็เจ๊งสิครับ
เหมียวค่ะ
เหมียว
เหมียวเล่นแทนน้ำแข็งได้ค่ะเหมียวมาทางนี้หน่อยสิ
เหมียวเล่นได้ค่ะ
คือ
คือเหมียวไปตีความมาแล้วนะคะ ว่าที่ตัวละครมันต้องร้ายกาจขนาดนั้น มันมาจากเหตุการณ์ในอดีตชาติที่แล้วค่ะ
เออพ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 อเออลองดูก็ได้โอเคนะไม่ต้องบิ้วมากโอเคโอเคโอเค ลองดู
ขอบคุณค่ะ
งั้นพวกเราทั้งคู่
เราทั้งสอง ขออโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ลาละครับ
ลาละค่ะ
อืม มันมีไวเบรตด้วย
เดี๋ยวค่ะ ป้าขอไปส่งเอาบุญค่ะ ทำไปเหมือนไม่มีซ่อน
อ่าแล้วแล้วที่ถ่ายไปแล้วล่ะครับ
ก็ไม่ไม่เป็นไรก็ เอางี้เดี๋ยวไปเขียนบทแก้ใหม่ว่ามันขับรถไปปุ๊บประสบอุบัติเหตุชนตุ้มหน้าตาเสียโฉมไปศัลยกรรมทำหน้ามาใหม่เลยแล้วกันเดี๋ยวนี้มันก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละดูเย็บป้าเนี่ยตอนเข้าวงการใหม่ๆหน้าไม่ได้อย่างนี้